สุพรรณแล้วไม่มากราบขอพรองค์พ่อนเรศวรมหาราชแสดงว่าเราไม่ถึงจังหวัดสุพรรณ ตอนนี้หนูเจี๊ยบเจี๊ยบ มากราบขอพรองค์พ่อนเรศวรมหาราชที่พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อนุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นี่นะคะอันนี้บริเวณรอบ บรมราชานุสรณ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากราบแล้วกราบพ่อแล้วเราไป ดูมะม่วงกัน นี่นะคะ ด้าน ซ้ายมือก็จะเป็น จุดจำหน่าย ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ นะคะ นี่ค่ะองค์พ่อ เราไปเดินดูข้างในกันนะคะ ร่มรื่นนะคะ ทุกปี ประมาณต้นเดือนมกรานะคะ ก็จะมีงานแสงสีเสียงและงานกาชาด ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็จะจัดขึ้นที่เนี่ยแหละค่ะทุกปีเขาก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงชนช้างนะคะ ตอนที่พระนเรศวรประกาศอิสรภาพ นะคะ โหดูต้นไม้นี่ ต้นโพ เนี่ยนะคะก็ต้องใช้ไม้ค้ำไปเลยนะคะเนี่ย เข้าไปดูข้างในกันนะคะ มา ต้องใช้ไม้ค้ำต้นโพไว้เลยนะคะ โอ้โห ดูทีนะ ดูต้นโพนี้นะคะ ดู นี่นะ ท่านเลื้อย มาถึง นี่ นี่นะคะ มามันจบกันอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ สองข้าง นี่นะคะ ด้านนี้ด้านนี้ ก็มาบรรจบกันนะคะนี่ค่ะ ไปดูข้างในกันนะคะ นิทรรศการนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวขอลงชื่อกันนะคะ
เข้าชมทางด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ เจดีย์เก่านะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ พระเจดีย์องค์นี้คือ อนุสรณ์แห่งชัยชนะณชัยภูมิมหายุทธ ครั้งสำคัญเป็นจุดพลิกผันแห่งชะตากรรมของราชอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำ คชยุทธได้ชัยเหนือพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดี ผลแห่งชัยชนะทำให้พุกามประเทศมิอาจฟื้นตัวกลับมา บีทากรุงศรีอยุธยายาวนานกว่าร้อยปี นี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนะ